ฟองสบู่ร้านอาหารแตกวิกฤตที่คนทำร้านอาหารต้องรู้ก่อนเจ๊งธุรกิจร้านอาหารนั้นถือเป็นหนึ่งในธุรกิจสายโหดที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงนะครับด้วยจำนวนร้านอาหารที่เปิดให้บริการเพิ่มขึ้นทุกปีทำให้หลายคนมีคำถามว่าฟองสบู่ร้านอาหารในไทยมีโอกาสแตกเหมือนอุตสาหกรรมอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือไม่เพราะเริ่มเห็นสัญญาณของการปิดกิจการของเหล่าบรรดาร้านอาหารชื่อดังยอดนิยมทั้งรายเล็กรายใหญ่มาตั้งแต่ช่วงปี 2567 พอเริ่มต้นปี 2568 เสมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเมื่อเจอวิกฤตนักท่องเที่ยวจีนหดหาย 40% เศรษฐกิจซบเซาผู้บริโภครัดเข็มขัดสุดขีดระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยจากที่เคยทานข้าวนอกบ้าน 4-5 วันต่อสัปดาห์ลดเหลือเพียงเดือนละ 1 ครั้งจากปกติสั่งอาหาร 5 อย่างลดเหลือ 3 หรือ 2 อย่างส่วนร้านแนวบุฟเฟ่แม้จำนวนผู้ใช้บริการเท่าเดิมแต่ยอดการใช้จ่ายต่อคนลดลงเช่นจากปกติที่เคยทานบุฟเฟ่พรีเมียม 1,500 บาทเหลือเพียงบุฟเฟ่ระดับกลางล่าง 699 หรือ 299 บาทเท่านั้นด้วยสถานการณ์เช่นนี้ทำให้เจ้าของร้านอาหารหน้าใหม่หรือเจ้าของร้านขนาดเล็กที่มีกระแสเงินสดไม่มากเริ่มใช้มาตรการรัดเข็มขัดระมัดระวังการลงทุนเพิ่มเติมและด้วยต้นทุนประกอบธุรกิจร้านอาหารวัตถุดิบสูงขึ้นผู้บริโภคมีตัวเลือกมากขึ้นความภักดีต่อแบรนด์น้อยลงหากมีหลายสาขาเจ้าของร้านจำเป็นต้องปิดสาขาที่ทำกำไรน้อยหรือไม่ทำกำไรลงเหมือนตัดแขนขาเพื่อรักษาชีวิตประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นไปให้ได้และหากเป็นเช่นนั้นจริงธุรกิจร้านอาหารในไทยจะเหลือรอดอีกสักกี่รายและถ้าฟองสบู่ร้านอาหารแตกจะส่งผลกระทบกับภาคอุตสาหกรรมโดยรวมของประเทศมากแค่ไหนผม X ในรายการ ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟัง ในช่วงเวลานี้นะครับคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจร้านอาหารทั้งเชฟผู้ประกอบการต่างส่งเสียงไปในทิศทางเดียวกันว่าปี 2568 นั้นเป็นปีเผาจริงของธุรกิจร้านอาหารยอดขายลดฮวบ 50% ทุก segment ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดลดต้นทุนลดคนปิดสาขาร้านอาหารหน้าใหม่รายย่อยเสี่ยงตายแทบมองไม่เห็นอนาคตจากข้อมูลพบว่าปัจจุบันร้านอาหารในประเทศไทยนั้นมีมากกว่า 700,000 แห่งถ้าในปี 2568 สภาพเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวธุรกิจร้านอาหารต้องเผชิญปัจจัยเสี่ยงรอบด้านทั้งค่าแรงค่าวัตถุดิบค่าแก๊สหุงต้มและต้นทุนอื่นๆที่มีแต่จะสูงมากขึ้นสวนทางกับกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลงอย่างต่อเนื่องและถ้าฉายภาพให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทีมงาน ThaiFranchiseCenter มีการเก็บข้อมูลไทม์ไลน์การปิดตัวของร้านอาหารชื่อดังต่อไปนี้
ตัวอย่างธุรกิจร้านอาหารชื่อดังในไทยทยอยปิดกิจการและประกาศเซ้งร้านจำนวนมากตั้งแต่ต้นปี 2568 เช่น ข้าวมันไก่เจ๊โบ ปิดกิจการหลังเปิดมานานกว่า 30 ปี ในย่านบรรทัดทองที่ถือว่าค่าเช่าสูงอันดับต้นๆของไทย วิสดอมบุฟเฟ่ปิดให้บริการสาขาสยามสแควร์วัน ชูบาชาบูปิดกิจการหลังเปิดให้บริการมานานกว่า 16 ปี อาหมงหมาล่า ปิดสาขาเยาวราช สาเหตุค่าเช่าแพงไปต่อไม่ไหว ภัตตาคารให้เปียง ปิดกิจการหลังเปิดมานานกว่า 70 ปีที่หัวหิน ซูจิริ ร้านชาเขียวต้นตำรับจากญี่ปุ่น ประกาศปิดทุกสาขาในไทย บ้านชิดกรุงกุ้งเผา อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ร้านอาหารปากใต้ชื่อดังครัวคุณต้อ ปิดกิจการ 30 พฤษภาคม 2568 หลังเปิดบริการมาเกือบ 30 ปี ร้านอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังจากภูเก็ตเฮงหอยทอดชาวเล ที่มี 10 สาขาในกรุงเทพประกาศปิดสาขาไอคอนสยาม หลังเปิดได้เพียง 1 เดือน คาโกโนยะ ร้านชาบูสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งมี 13 สาขา ประกาศปิดบริการถาวรสาขาเดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์และสาขาเซ็นทรัลเวสเกต หลังจากปิดสาขามาเช่ทองหล่อไปก่อนหน้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ร้านอาหารครัวซองเจมบูรองเจอรี่ ประกาศปิดสาขาไอคอนสยาม โดยเปิดวันสุดท้าย 16 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ร้านไอศครีมทิพรสประกาศปิดสาขาเดอะมอลล์งามวงวาน วันที่ 21 เมษายน 2568 ร้านหมูกระทะชื่อดังนำโชคหมูกระทะ ราคาเริ่มต้น 229 บาท ประกาศปิดกิจการทั้ง 2 สาขาคือสาขานครและสาขาสุขุมวิทตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 สาเหตุจากภาวะเศรษฐกิจแบกรับต้นทุนไม่ไหว ร้านอาหารครัวคุณย่า ต้นตำรับผัดไทยหมูทอด ประกาศเซ้งร้านในราคา 1,800,000 บาท บนทำเลย่านบรรทัดทอง
ถึงแม้ว่าสาเหตุของการปิดกิจการประกาศเซ้งร้านของธุรกิจร้านอาหารเกิดจากหลายปัจจัยไม่ควรเหมารวม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการนั้นคือความเป็นจริงที่สะท้อนภาพได้อย่างชัดเจน สาเหตุหลักส่วนใหญ่นั้นเกิดจาก 1. เติบโตเกินสมดุล คนว่างงานตกงานผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร โดยเฉพาะยุคหลังโควิด -19 นะครับในช่วงปี 2565 ถึง 2567 มีร้านอาหารหน้าใหม่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเพราะหลายคนเชื่อว่านี่คือธุรกิจที่เข้าถึงง่าย คนต้องกินทุกวัน ขายของกินไม่มีวันเจ๊ง กลายเป็นวาทกรรมที่ผลักให้หลายคนกระโจนเข้าสู่สนามแข่งขันอย่างไร้แบบแผน ขาดความรู้และการวางแผนที่ดี เข้าใจผิดคิดว่าแค่ทำอาหารอร่อย ลูกค้าก็จะกลับมาเอง พอเปิดร้านจริงถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำอาหารแต่คือการทำร้านให้อยู่รอด และเมื่อเทียบความหนาแน่นร้านอาหารของไทยกับต่างประเทศพบว่าประเทศไทยมีจำนวนร้านอาหารเฉลี่ย 9.6 ร้านต่อประชากร 1,000 คน ในขณะที่ประเทศท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างญี่ปุ่น ยังมีร้านอาหารต่ำกว่าไทยคืออยู่ที่ 7.5 ร้านต่อประชากร 1,000 คน สะท้อนให้เห็นถึงสมรภูมิน่านน้ำสีแดง Red Ocean ที่มีคู่แข่งขันจำนวนมาก 2. ต้นทุนสูงขึ้นสวนทางกับกำไรที่ลดลง โดยเฉพาะ 5 ต้นทุนหลักของการทำธุรกิจอาหารสูงขึ้นทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนอาหาร COG ต้นทุนแรงงาน COL ต้นทุนค่าเช่าที่ COR ต้นทุนการจัดการ ต้นทุนการบริหาร
ต้นทุนวัตถุดิบ COG ควรอยู่ที่ 35-40% ต้นทุนพนักงาน COL ควรอยู่ที่ 20% ต้นทุนค่าเช่าที่ COR ควรอยู่ที่ 10-15% ต้นทุนอื่นๆ ควรอยู่ที่ 10-15% โดยต้นทุนเหล่านี้รวมกันอยู่ที่ 80% ดังนั้นกำไรของร้านอาหารจึงไม่ควรต่ำกว่า 20%
นี่ยังไม่นับรวมการเตรียมงบทำการตลาดออนไลน์ เพราะอย่าลืมนะครับว่าช่องทางจำหน่ายนั้นไม่ได้อยู่แค่หน้าร้านเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป การจัดโปรโมชั่นเพื่อสู้คู่แข่งส่งผลให้ต้นทุนนั้นไม่คุ้มกับรายได้ และบรรดา food app delivery ก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดค่า GP แต่อย่างใด โดยเฉพาะถ้าร้านอาหารของคุณนั้นเป็นร้านใหม่ ไม่ได้โด่งดังหรือมีชื่อเสียง ก็ไม่มีทางต่อรองค่า GP กับแพลตฟอร์ม Delivery ได้แน่นอน หรือหากต่อรองได้ก็ต้องเข้าเงื่อนไขตามที่แพลตฟอร์มกำหนด เช่น ยิงโฆษณาต่อเดือนให้ถึงยอดที่กำหนดเข้าร่วม Exclusive โปรแกรมหรือมียอดขายมากกว่า 600,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป 3. พฤติกรรมผู้บริโภคปรับกลุ่มลูกค้าเปลี่ยนโดยภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวส่งผลให้คนกินอาหารนอกบ้านน้อยลง ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เน้นสั่ง Delivery มากขึ้น แทนที่จะออกไปนั่งทานที่ร้าน เทรนด์กินเพื่ออยู่ หรือเน้นความคุ้มค่ามาแรง มากกว่าการหาประสบการณ์ใหม่ในร้านอาหาร เช่น ผู้บริโภคมักเทียบการทานร้านสุกี้ตี๋น้อยว่าคุ้มค่ากว่า MK สุกี้ทั้งที่จริงๆแล้วกลุ่มลูกค้านั้นคนละ segment กัน หรือร้านอาหารตามกระแสแห่กินในช่วงแรกหากไม่อร่อยจริง หรือราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็น คนก็อาจทานแค่ครั้งเดียว ส่งผลให้ร้านอาหารนั้นได้แต่ลูกค้าขาจรไม่มีลูกค้าขาประจำที่ซื้อซ้ำทานอย่างต่อเนื่อง ก็อาจทำให้ร้านอาหารขนาดเล็กที่บริหารเงินสดหมุนเวียนไม่ทันมีโอกาสปิดตัวได้
สัญญาณฟองสบู่ร้านอาหารใกล้แตก 1. ร้านเปิดใหม่แต่ปิดตัวอย่างรวดเร็วภายใน 6 เดือน โดยเฉพาะร้านในห้างหรือคาเฟ่สายโซเชียล 2. โปรโมชั่นลดราคาหนักมา 1 แถม 1 ลด 50% เกือบถาวร ยังไม่สามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างที่คาดหวัง 3. เจ้าของร้านเปลี่ยนมือบ่อย ร้านเดิมปิด ปรับชื่อเปลี่ยนเมนูแล้วเปิดใหม่ รวมทั้งเจ้าของร้านอาหาร 1 คนมีหลายร้าน ซื้อกิจการร้านอาหารมาเพื่อเก็งกำไรในอนาคต 4. ยอดขายตกฮวบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะแนวโน้มยอดขายตกในช่วงกลางเดือน เพราะกลุ่มลูกค้าขาดสภาพคล่องไม่มีเงินใช้จ่าย 5. ย่านร้านอาหารประเภทเดียวกัน เช่น ทำเลย่านห้วยขวาง ย้อนกลับไปในช่วงที่กระแสหมาล่ามาแรง พบว่ามีกลุ่มนายทุนจีนได้เปิดร้านอาหารจำนวนมากในย่านห้วยขวาง โดยเฉพาะถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ซึ่งมีร้านหมาล่ามากกว่า 40 ร้าน ทำให้เกิดการแข่งขันสูง บางร้านไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้ บวกกับพฤติกรรมผู้บริโภคคนไทยไม่ชอบกินอะไรแบบเดิมๆ สุดท้ายทยอยปิดตัวกันหมด 6. ย่านที่เป็นทำเลกระแสค่าเช่าสูง เช่น ย่านบรรทัดทอง ค่าเช่าตึกแถว 1 คูหาอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเดือน พบว่าตอนนี้ร้านอาหารหลายๆแบรนด์อยู่ไม่ไหวต้องย้ายที่ใหม่ หลายๆร้านต้องปิดกิจการ ติดป้ายประกาศเซ้งหลักล้านบาท ฟองสบู่ในประเทศไทยในอุตสาหกรรมใดบ้างที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ 1. ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์เกิดระหว่างช่วงปี 2533 ถึง 2540 ลักษณะมีการลงทุนในอสังหาอย่างร้อนแรง โดยเฉพาะคอนโดและโครงการบ้านจัดสรร มีการเก็งกำไรจากนักลงทุน รวมถึงการกู้ยืมเงินจำนวนมากจากต่างประเทศ ทำให้มีเงินทุนไหลเข้าจำนวนมาก อัตราดอกเบี้ยต่ำ มีการปล่อยสินเชื่ออย่างละหลวม สุดท้ายเกิดฟองสบู่แตกในปี 2540 หรือวิกฤตต้มยำกุ้ง ราคาทรัพย์สินตกอย่างรุนแรง ธนาคารล้มหลายแห่ง 2. ฟองสบู่อุตสาหกรรมรถยนต์มือสอง เกิดระหว่างช่วงปี 2553 ถึง 2556 ลักษณะเป็นโครงการรถคันแรกของรัฐบาลช่วงปี 2554 เปิดโอกาสให้คนไทยที่ยังไม่เคยซื้อรถยนต์มาก่อนเข้าร่วมโครงการ โดยให้สิทธิประโยชน์คืนเงินภาษีสัมปทานมิตรให้ไม่เกินรายละ 100,000 บาท เกิดปรากฏการณ์ความต้องการรถยนต์พุ่งสูงขึ้นมากในตอนนั้น ส่งผลให้ตลาดรถยนต์ในเมืองไทยคึกคัก ท้ายคนจำนวนมากเป็นหนี้เกินตัว ผ่อนรถไม่ไหว เกิดหนี้เสียจำนวนมาก รถยนต์ที่ซื้อมาก็ถูกยึดและขายทอดตลาด ส่งผลกระทบตลาดรถมือสอง ราคาตกอย่างมาก คนก็แห่ซื้อกันอีก สุดท้ายกลายเป็นซบเซาในภายหลัง เนื่องจากความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของธนาคาร
สุดท้ายอย่าคิดว่าขายอาหารไม่มีวันเจ๊ง เพราะยุคนี้รอดคือเรื่องยาก ต้องวางแผนควบคุมต้นทุนและเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด เราไม่จำเป็นต้องทำร้านอาหารให้ราคาถูกที่สุด แต่ต้องทำร้านให้มีมูลค่าเพิ่มมากที่สุด เพราะคนที่ถูกกว่าอาจอยู่รอดได้ไม่นาน แต่คนที่สร้างคุณค่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าจ่ายแล้วคุ้มจะอยู่ได้ยั่งยืนกว่า แล้วเพื่อนๆพี่ๆที่ทำธุรกิจร้านอาหารได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ หนักหน่วงกว่าที่คิดไว้ไหม หรือปีนี้ก็เหมือนทุกๆปี ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187